กับ channel ของเรานะคะวันนี้ค่ะเราจะมาเล่นเกม ฝ่ายฉุบนะคะใครชนะได้กินนะคะ ก็ถือว่าได้เปรียบจากคนชนะแหละ
ไม่เอาพี่มอซื้อนมกูมา
ได้
พี่มอจะซื้อนมไผ่มาเดี๋ยวรอพี่มอกับซื้อนมไผ่มาสิบอัน
โอ้โห สามอันก็พอ เข้ากล้องเลยสิเธอ ว้าย
นี่เป็นอย่างนี้ไงกัน
กล้องรั่ว
เอาไม่เลย
ยังไม่ใหม่เธอ
นี่ค้อนกระดาษกรรไกรค้อนกระดาษ
เห็นปะเห็นพี่วิวปะ
ไม่ให้ใครเลย
ปรับสิเธอ ว้าย ตั้งกล้องไม่ได้เธอ เอาอะไรตั้งกล้องดีอะ
ขวดน้ำหอม
หาของตั้งกล้องก่อน
ขวดน้ำหอม
เอาหมอน
เออ ที่จับบิวอะมาให้ทีให้จับบิว
no โอเค มา เลพร้อม เป่ายิงเป่ากับพี่มอสก่อน ว้ายพี่วิว พี่วิวได้นะคะพี่วิวเขากล้องอย่าดีดิอย่ามาดิ โอเค พี่วิวได้กินนะหยิบไปชิ้นหนึ่ง ชิ้นเดียวนะ โอเคแม่ มา ยิงชุบว้ายมา
มันจะได้เกมไป
กินกันคนละไปชุบกัน เราจะได้กินชิ้นคนละ ไม่ได้กินเลยอ่ะ กินชิ้นเดียวนะเดี๋ยวหยิบให้ก่อน
น้อยหยิบเอง
ไม่ต้อง อ่ะกินเลย
ไม่เต็มชิ้นเลย
มา ยิง มอสเร็ว ยิงชุบเฮ้ยพี่มิวอีกแล้วอ่ะแล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้กิน โอ้ my god เฮ้ยพี่มอสแก มามามา มาจะกินนะคะยิงชุบเย้
พี่มอได้กินพี่มอพี่มอแพ้พี่มอได้กิน
ไม่ใช่
มา
คนที่ชนะมาเป่า เย้ได้กินชิ้นหนึ่งกว่าจะได้กิน
นิดเดียวนะ
ชิ้นเดียวสิเธอ เออ มา เอง
อุ้ย อุ้ย
พี่มดไม่ได้กินนะคะ กินแฮะ
ป้อนด้วย
มาก่อน
ป้อนด้วยป้อนด้วยป้อนด้วย ดีดีดี
มายิงชุบต่อ พี่บิว ชุบ ชุบเย้มาพี่บิวชุบ เราแพ้
เอากิน
พี่มอสจ้ะพี่มอสพี่มอสจ้ะ พี่บิวหยิบชิ้นเดียวเลย
ไม่ยอมหมด
เราต้องซ่อนก่อน ไม่ให้เขากินกันนะคะส่วนเราก็จะกินอีก มา อันนี้สนุกพี่บิวหยิบเขากล้องอีกดิ
อันนี้แหละ
มา
อืม
มีคนโทรมานะคะ ตอนในรายการนี้นะคะพี่วัดไม่อยู่นะคะเพราะว่าพี่มอสไปคุยโทรศัพท์ค่ะเสร็จยังคะ โอ้ยเสร็จแล้วค่ะมาค่ะเดี๋ยวเรามาเป่าต่อยา อย่าไม่แต่โอเคค่ะเข้าสู่รายการแข่งอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาแข่งกันเลยดีกว่าว่า เย้ ชุบ ว้า ว้า เห็นกันไหมคะท่านผู้ชม อร่อยมากโอเคค่ะเป่าต่อ พี่บิว โอ้ยพี่มด หยา หนึ่งชิ้น เดี๋ยว ขนมมันอยู่นี่ ไอ้นี่ก็เกะกะจังเลย เล่อยู่นี่ เอาล่วง พี่บิว
ทิ้งไป เค้กกี่รอบอ่ะเนี่ย
ไม่เอา
ได้กินกี่ชิ้นแล้ว
หนึ่ง
มา
เข้าสู่การแข่ง เย้ ชุบ เออเออเออพี่วัดหยิบไปชิ้นหนึ่ง เราต้องเป็นคนหยิบให้เขา
ค่อยๆหยิบ
เพราะเขาหยิบโอนจี มา เยี่ยม พี่บิว พี่บิวได้
ไม่รู้พี่โมไม่ได้มองไม่เห็นใครว่าใครเดิน
พี่บิวได้
เฮ้ยเมื่อกี้หยิบชิ้นใหญ่มาเก็บมาออกชิ้นนี้เอาไว้ ไอ้เค้กขี้โกง
มา ก็ก็เลยไปใหญ่ชุบ เอาไปชุบ ชุบ พี่บิวชุบ
ว้าฮ่า
เขาชนะ เราก็ต้องใส่สละให้เขา ไปวิว มาพี่มอสอ่ะ กินสิ กินสิให้กินนะฟรีๆไม่กินล่ะไม่กิน ยี เว่ พี่มอสเอาขนมที่อยู่เลนะคะที่หล่น เอาไปใส่ปากมาไปชุบต่อ ชุบ ชุบ อ๋อโอเคจ้ะแบบโอเคค่ะอยู่ในรายการอีกแล้วนะคะมา ชุบ ว้า มาเราได้กินชิ้นหนึ่งนะคะพี่บิวแพ้ตั้งแต่แรกแล้ว My God เอา
โอ้โหใช้ดินชิ้นเบลอเลย
ไม่ยอมเว้ยไม่ยอมไม่ยอม
เอาอะ ไม่เอา เขาพี่โกพี่บอลไม่ต้องเข้าชั่วโมงการแข่งห้าชั่วโมงอุ้ยจริงด้วย พี่หมอเขาคุยโกงอ่ะ
เค้กก็กินเลยเค้กมาบ้านลูกกระเท
ดู สำหรับรายการนี้นะคะ ก็ มาต่อต่อพี่บอลไม่ต้องเข้า พี่บิวมา
เค้กอ่อนนะ
พี่บิวได้พี่บิวเขากล้อง
ขอพี่มอสอิ่มแหละ
มา อุ้ยเลล่วงอ่ะกินปะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่กินไว้อย่างนี้แหละ
มาพี่ชนะ
เดี๋ยวสิ เอาเลื่อนกล้องมาใกล้ๆก่อน ดูเหลือพี่มด
ไหน
พี่มดกินแต่ชิ้นใหญ่ๆแล้วป่ะ ยิง ว้าว มา เฮ้ยพี่วิวชนะอีกแล้วอ่ะเมื่อไหร่เราจะได้กิน
ขโมยขโมย เฮ้ยเฮ้ยจับเด้อ
อีกแล้วเหรอ
มาโกงนะโกงนะ โอ้โหเค้กโกงอ่ะ
กิน มา
อ่ะให้
อีกแล้วเหรอ งอนิ้วเลย
อย่าโกงนะ
มันมีแต่ชิ้นเดียวอ่ะเธอ
แต่เธอขอดูเลย โอ้เบอร์เริ่มเลย
มันเริ่มที่ไหนล่ะ
มา
เว้ย มีชีวิตเริ่มอยู่นู่นไม่กินเหรอ
ไม่เอา ทำหล่นด้วยมา เอาจบ พี่หยิบเองไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวพี่มิวขี้โกง
เนี่ยเค้กก็แค่โกงไม่หยิบไม่เอา ไม่เอา
มา
เค้กโกง เค้กหยิบชิ้นขึ้นมาตื้นมาให้เดียว ดูดิเอ้ากินได้ไงอ่ะ โกงโกง โอ้โห
ทำไม่ได้ อ่ะ แต่ถ้าตาตาต่อไปเค้กชนะเค้กก็ไม่มีการกิน
เออใช่ เค้กก็ไม่มีสิทธิ์ที่ชนะพี่ ทีวีก็กินหมดห่อ
ก็เขาหิวอ่ะ
อะไรเค้กเค้กจะออกมุกเม็บ
มายิงฮึบ ชุบ ฮึบ
เค้กยานะเค้กยานะ เค้กห้าชิ้นเล็กๆอ่ะเค้กหยิบชิ้นใหญ่ได้เอามาเลย โอ้โหชิ้นที่มัน เค้กที่ห่วงว่ะ
อ่ะ อันนี้คือใหญ่แล้ว มา
ห้องฟรี
ของฟรีไม่มีในโลก
อู้หูชนะอีก
อ่ะ
เค้กอ่อนจังอะ
เอาไม่กินน่ะ
เฮ้ยมันเล็กจัง
อันนี้อันนั้นไม่เอาชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่เก็บไว้ทีหลังสิ
เค้กให้พี่หยิบเถอะ
ไม่เอา
เค้กโกงอ่ะ
ใครยังหยิบชิ้นเล็กเลย อุ้ยขี้โกงเมื่อกี้ตอนแรกเคยชนะด้วย
นะ อะไรเค้กเค้กยังไม่ออกอะไรเลยเค้กทำแบบเนี้ยมาใครมองเห็น
ไม่เอาจะทำใหม่ไม่กี่กัน
ห้ามกินห้ามกิน โหเค้กหยิบชิ้นเบลเลอร์เลยอะ
ฮึบ อีกแล้วเหรอพี่วิวนี่อ่อนหัดมากๆค่ะ เขาทำหน้างง มา เดี๋ยวแค่นี้ก่อน อีกแล้วเหรอ อีบ้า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 อุ้ยเอาชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่
โอ้โหเค้ก
ชิ้นใหญ่เก็บไว้ตอนสุดท้ายสิ
เอาให้แมวเป่าอะแมวเป่ายังปิวเลยเค้กหยิบเค้กอย่านะ มีกินอีก
มา จะเล่นไหมคะ ฮึบเฮ้ยเมื่อกี้จะออกคอนอ่ะ เอา
ดวงเค้กไม่มี อ่ะคืนคืน
ต่อไปนะ ไม่เอา เยอะเลย
เค้กอ่อนยังอ่ะ
มันอ่อนหัดแก เฮ้ยชิ้นใหญ่นะคะ อีกแล้วเหรอพี่วิวพี่วิวจะกินหมดห่อแล้วนะ
เค้กอ่อนอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้โหเค้กเอามาเถอะ ดูเค้กน่ะโอ้ชิ้นมันเริ่มเลย
พี่วิวเห็นมันเลอะ เราจะเริ่มเล่นรีบหยิบไปชิ้นหนึ่งไว้ต้องสองชิ้นขี้โกง อีกจานหนึ่งพี่วิวไม่ต้องกิน
ยังไม่ได้กินเลย เฮ้ย
อะไร
ต้องชิ้นได้ไงอ่ะ
เอาเดียวมา
มันได้ปากแล้ว วันนี้ เค้กโกง มา
ไอ้ตาหนึ่งเค้กก็ถือว่าได้กิน
เค้กไม่มีที่ได้กินแล้ว
อะไรมาแล้วนี่ โอ้ยโอ้โห
มา
อ่ะหยิบเองเลยไป
เออหยิบเองเข้าไป
มันจะหมดแล้ว แม่ ได้มา ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขี้โกงไม่ออกเอาไหม
เอาก็ไม่ออกเหมือนเดิม
ไม่ออกไม่ออกขี้โกงขี้โกง
หยิบเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วพี่วิวหยิบเยอะ
โอ้เค้กหยิบชิ้นน้อยๆเนี่ย
พี่วิวก็ต้องพี่วิวก็ต้องกินนิดๆหน่อยๆพี่วิวหยิบตั้งเยอะแล้วอ่ะ
เค้กหยิบมึงเยอะ อะไรดอกกันไก่อะ
เอาดิเอาดิหมวกหมวก
ไม่เอา โกง ไอ้เค้กโกงกันมาได้ไงเค้ก
อะไร
ใครเอาร้อยสิบไปได้วะ
อืมต้องให้ทั้งหมดอ่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ แข่งกิน
อืม
แม่
ขยะ
ขยะเองสิเธอ ขยะอยู่นี่ อร่อยเฟ่อๆค่ะ
หนีห่อหมดเลย
ได้ชิ้นหนึ่ง กินเอง
เอา
พี่บิวนะคะ พี่บิวนะคะโดนหลอกนะคะที่เมื่อกี้ไม่หล่นค่ะ เราใช้แบบ เราแค่อย่างเงี้ย สำหรับวันนี้ขอตัวลาบ๊ายบาย